สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นคลิปประกอบบทเรียนที่ 13 ในตัวอย่างโค้ดที่เห็นนะครับ ก็ใช้ชื่อไฟล์ while_loop_example.py ชื่อไฟล์พวกนี้นะครับ เอามาจากตัวอย่างในหนังสือนะครับ มาลอง debug ดู เพื่ออธิบายการทำงานของประโยคคำสั่ง while ได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น ในตัวอย่างนี้นะครับ ก็มีทั้งหมด 8 บรรทัดนะ ประโยคคำสั่ง while อยู่บรรทัดที่ 2 ในหนังสือเขาใส่ breakpoint ไปที่บรรทัดที่ 2 กับ 7 ผมก็เอาเมาส์มาคลิกที่บรรทัดที่ 2 ใส่ breakpoint แล้วบรรทัดที่ 7 PAS ประโยคคำสั่ง pass นะครับ มันแปะไว้ในบรรทัดที่ 7 เหมือนแปะไว้ชั่วคราวครับ จริงๆไม่ต้องมีก็ได้ ที่แปะไว้เพราะอะไร เพราะว่าเราได้รู้ว่าบรรทัดที่ 6 นะครับ ตัวแปรเขาในประโยคคำสั่ง while แต่รอบนะครับ มันมีค่าเป็นเท่าไหร่ เวลาเส้นทางการทำงานของโปรแกรมมาค้างบรรทัดที่ 7 จะได้เห็นว่าตัวแปรเขา เขาคือเท่าไหร่อะครับตัวเองหมายถึงว่าเขานับค่าได้แล้วเป็นเท่าไหร่ในแต่รอบก่อนที่จะออกประโยคคำสั่ง while นะครับ ก็จะมาดูว่าตัวเขานับตอนนี้นับค่าได้เท่าไหร่แล้วจุดประสงค์ก็ใส่เป็นเทคนิคเฉยๆครับ ช่วยในการไล่ดูการทำงานของโปรแกรม จริงๆไม่ต้องมีก็ได้นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาลองไล่ debug ดู เริ่มต้นก็คลิกที่ run start debugging หรือคีย์ลัด F5 เราคลิกที่คำว่า Python file ให้มาจับตาดูตัวแปรเขาตอนนี้มีค่าเป็น 1 นะครับ เพราะนั้นต่อมาเราจะมา add watch เข้ามา add expression หรือ add report นะครับเข้ามา add to watch เห็นไหมครับว่าตอนนี้เขาน้อยกว่าเท่ากับ 3 แล้วนะตัวเองมันเป็นจริง เป็นจริงก็เหมือนก๊อกน้ำมันเปิดใช่ไหมครับ หลัง while เขาน้อยกว่าเท่ากับ 3 เป็นจริง เพราะตอนนี้เขามันเป็น1นะครับ หรือเราจะเอาเมาส์ไปคลิกก็เห็นนะครับเขามันจะโผล่เขาว่าเป็น 1 เราก็กด continue ไปเลย ปึ้งเดียว เส้นทางการทำงานของโปรแกรมที่เปรียบสายน้ำก็จะมาทำบรรทัดที่ 2 3 4 5 แล้วก็ 6 3 4 5 บรรทัดตรงนี้ครับ มันก็แสดงโผล่มาหน้าจอ terminal ก็แสดงโผล่มาแล้ว ส่วนเขานะครับ เขาตอนนี้บวกตัวเองเข้าไป 1 เห็นไหมครับ ค่าเขามันเปลี่ยนไปแล้ว หลังจากนั้นถ้าเรากด continue จะเกิดอะไรครับ กด continue จะเกิดอะไรขึ้น เส้นทางการทำงานของสายน้ำปกติแล้วต้องทำงานจากบนลงล่างไปสุดใช่ไหมครับ แต่ while มันจะบอกให้เราย้อนวนขึ้นไป สายน้ำจะวนดูดวนขึ้นไป ดูที่บรรทัดที่ 2 คือ while ดูว่าหลัง while ก๊อกน้ำมันปิดมันเปิดหรือยัง มันปิดไหมหรือเปิดให้เข้ามา ก็กด continue ไปเลย มาบรรทัดที่2ชวบเห็นไหมครับ เขาน้อยกว่าเท่ากับ 3 เป็นจริงแล้วนี่ เขาน้อยกว่าเท่ากับ 3 เป็นจริงแสดงว่าก๊อกน้ำหลัง while มันเปิด มันยังเปิดอยู่ มันยังเปิดค้างนะครับ เพราะนั้นมันก็จะเข้ามาทำงานวนซ้ำรอบที่ 2 กด continue ครั้งหนึ่งนะครับ ปึ้งนะครับนะครับอันนี้เป็นชุดข้อความประโยคคำสั่ง ABC เนาะมาจากบรรทัดที่นี่ครับนี่3 4 5 6ทำรอบที่ 2 แล้ว ส่วนเขาเป็นไงครับ บวกแล้วนะตัวเองบวกเพิ่มแล้วนับเพิ่มไปเป็น3นี่ ตัวนี้เส้นทางการทำงานก็มาค้างจุดรอบรรทัดที่ 7 แล้วกด continue อีกจะเกิดอะไรขึ้นครับ มันก็จะไปบรรทัดที่2นี่ ปึ๊บมันเช็คเงื่อนไข while ด้านหลัง while นะครับเป็นไรครับนี่เขาน้อยกว่าเท่ากับ 3 แล้วยังไม่เป็น false ยังเป็น true อยู่ก๊อกน้ำยังเปิดอยู่ เพราะนั้นถ้าเรากด continue อีกครั้งหนึ่งเส้นทางการทำงาน ตอนนี้มันวนมารอบที่ 3 แล้ว และพบว่าก๊อกน้ำยังเปิดอยู่นะครับ เส้นทางการทำงานของโปรแกรมที่เหมือนเป็นสายน้ำก็จะลังมันก็จะไหลเข้ามาในบล็อกของ while ต่ออีกนะครับ กด continue ต่ออีกปึ้ง แต่แตนแตน ตอนนี้เส้นทางการทำงานของโปรแกรมใช่ไหมครับ มันวนซ้ำพิมพ์ประโยคคำสั่ง A B C เนี่ยครับ ทั้ง 3 ชุดออกมาเรียบร้อยแล้ว และก็อยู่ในประโยค while รอบที่ 3 ตอนนี้เขา ตัวแปรเขามันบวกเพิ่มกลายเป็น 4 แล้วนะครับ และเส้นทางการทำงานของโปรแกรมก็หยุดอยู่ที่บรรทัดที่ 7 แล้วถ้าสังเกตตรงนี้ครับเขาน้อยกว่าเท่ากับ 3 เป็น false นิพจน์หรือ expression หลัง while ครับ เส้นทางการทำงานยังไม่มาถึงบรรทัดที่ 2 นะครับ แต่ตัว watch ตรงนี้ครับ มันเหมือนกับสามารถคำนวณล่วงหน้า โดยที่เส้นทางการทำงานของโปรแกรมยังไม่ไปถึง แล้วมันก็พบว่านี่ครับเนาะ เขาเป็น 4 เมื่อเขาเป็น 4 มันก็น้อยกว่าเท่ากับ 3 ประโยคนี้จึงเป็นเท็จนั่นเอง หมายถึงว่าถ้ารอบต่อไปนะครับก๊อกน้ำหลัง while จะเป็น false ก็คือมันเป็นเท็จมันปิดสายน้ำจะไม่ไหลเข้านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรากด continue เส้นทางการทำงานของโปรแกรมที่เปรียบเหมือนสายน้ำก็จะวนจากบรรทัดที่ 7 ไปหยุดรอบรรทัดที่ 2 while นะครับเดี๋ยวเราลองคลิก continue ปั๊บ เส้นทางการทำงานของโปรแกรมก็จะไปหยุดค้างรอบรรทัดที่ 2 ก๊อกน้ำ เขาน้อยกว่าเท่ากับ 3 มันเป็นเท็จนะตัวเองเนี่ยมันเป็นเท็จแล้วก๊อกน้ำปิดแล้ว เพราะว่าเขามันเป็น 4 ใช่ไหมล่ะมันโดนบวกจากบรรทัดที่ 6 ทุกรอบ เมื่อก๊อกน้ำหลัง while มันปิดแล้วนะครับ ถ้าเรากด continue จะเกิดอะไรขึ้นครับ เส้นทางการทำงานของโปรแกรมจะไม่เข้าภายในบล็อก ในบล็อกของเนี่ย3 4 5 6 7 เพราะนั้นเส้นทางการทำงานของโปรแกรมก็จะไม่เข้ามาในบล็อกบรรทัดที่ 3 บรรทัดที่ 4 บรรทัดที่ 5 บรรทัดที่ 6 และบรรทัดที่ 7 เพราะนั้นถ้าเรากด continue เส้นทางการทำงานของโปรแกรมก็จะไปบรรทัดที่ 8 แล้วก็จบการทำงานไปเลยเพราะไม่มี breakpoint กำกับ แต่ผมอยากกด step over ให้เห็นว่าจะไม่เข้าไปในบล็อกของ while ครับ สายน้ำจะไปบรรทัดที่ 8 ขอกด step over เพื่อเห็นสเต็ปการทำงานทีละบรรทัดดีกว่า กด step over ไปดีกว่าครับ เห็นไหมครับ มันก็เส้นทางการทำงานของโปรแกรมก็มาหยุดค้างบรรทัดที่ 8 เราไม่มี breakpoint กำกับบรรทัดที่ 8 นะครับ เราต้องใช้วิธีกด step over ให้เส้นทางการทำงานของโปรแกรมค่อยๆ ขยับไปทีละสเต็ป ถ้ากด continue เกิดอะไรขึ้นครับ โปรแกรมก็จบการทำงานพร้อมแสดงข้อความคำว่าบรรทัดถัดมา ก็จะแสดงข้อความคำว่าบรรทัดถัดมาออกมา เนี่ยบรรทัดถัดมาแสดงออกมาแล้ว จุดประสงค์คือเราต้องการชุดคำสั่งเนี่ยครับ แสดงซ้ำออกมา ทั้งหมด 3 รอบ โดยใช้ประโยคคำสั่ง while นั่นเอง แต่การใช้คำสั่ง while มันต้องมีแบบตัวนับรอบครับ บอกว่าเราจะวนกี่รอบก็คือใช้ตัวแปรเขาเนี่ยตัวแปรเขาเนี่ยเป็นตัวนับรอบนะตัวเอง ซึ่งเราต้องมีการประกาศตัวแปรเขาประกาศค่าเริ่มต้นก่อนกรณีนี้ประกาศเขาเป็น 1 แล้วหลังจากนั้น ในแต่รอบของการวนซ้ำของประโยคคำสั่ง while เนาะภายในบล็อกเราก็จะมาบวกเขาไปเรื่อยครับ ใช้เป็นตัวนับแล้วก็มาเช็คเงื่อนไขหลัง while ตรงนี้ครับว่าเป็น true หรือ false ถ้าเป็น true ก็หมายถึงเส้นทางการทำงานของโปรแกรมก็จะเหมือนสายน้ำนะก๊อกน้ำก็จะเปิด สายน้ำก็จะไหลเข้ามาในบล็อกของ while ตลอดเวลา มันจะวนเข้ามาตลอดเวลาวน loop วน loop จากบรรทัดที่ 7 วนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่เมื่อใดเงื่อนไขหลัง while เป็น false ภายในบล็อกก็จะไม่เข้ามาทำงานเลยนะสายน้ำก็จะไปทำงานบรรทัดถัดไปคือบรรทัดที่ 8 ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย